ท่านประธานพิธีที่เคารพ ใครขออนุญาตท่านให้เกียรติ มอบประกาศนียบัตร นักศึกษาโรงเรียนมิฟตาฮุลอุลูมุดดีนียะห์ที่สำเร็จการศึกษาประจำปี 2567 ดังมีรายนาม เข้ารับประกาศนียบัตรต่อไปนี้ นายนาอีม มูฮัมหมัดตาเฮด เกียรตินิยมอันดับหนึ่งระดับอิอาดาดี นายฟาวซี มัดยูกบ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ระดับอิอาดาดี นายอารีฟ มาลิซอน เกียรตินิยมอันดับหนึ่งระดับซานาวี นายอาดิบ อิสรัน เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ขออภัยครับเกียรตินิยมอันดับสองระดับอิอาดาดี นายมุชอัลโพดำ เกียรตินิยมอันดับสองระดับอิอาดาดี นายมาดีหวังเกษม นายอัครอมเจไบ นายบรกัตศรีลาทอง นายมุฮิบบุดดีน หนูรัก นายอามีนมะวา นายมันนานยีกา นายซิดดิกอาดัม นายฟิกรี จินุย นายชุกรีม่วงปาง นายฮานิฟบินอิสฮาก นายอับรอวีมหัสเล็ก นายฮาดีแป้นอ้อย นายอินยีนซันหวัง นายยีฮาดคชรัตน์ นายฟาดินซาฮามัน นายฮาริสแหนะมัด นายฟิตรีบินซาเดีย นายอัชรอบมะซอ นายซาฮินมะหมิน นายอิลฮามหนูนิ่ม นายมูฮัมหมัดอีมานบินมา นายซิดดิกซาและทิม นายซิเกตรอบรู้ นายอารีฟีนหวานเย็น นายนาอีฟไนยนา นายอัสมาวีชับหาบ นายนูยูมหมานราโต นายอับดอลดาวอซอ นายอาดิลพุ่มประดิษฐ์ นายอารีฟ อันไหนคนไหน นายอารีฟรายมณี นายอาดิล พุ่มประดิษฐ์ นายฮานิฟ หวังพิทักษ์ นายฮุไซนี สันประสิทธิ์ และนายมาดี โตซาและ ขอขอบคุณท่านครับ